สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ หนุ่มน้อยพาเพลิน พาน้องๆ ขึ้นสะตอให้ครับ ขึ้นเสร็จแล้วตอนนี้มาถึงบ้านแล้วก็มานับสะตอดูนะครับ จะให้ดูเบื้องต้นก่อนนะครับ มูล มูลหรือช่อนะครับ ดูครับดู ช่อนี้มูลนี้ สิบเอ็ด ขวัก ปกติแล้วสิบ สิบสองนะครับ แต่ฉีกขาดออกไปหนึ่งขวักแล้ว ทีนี้ดูครับน้องก็ไปขึ้น ประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงกว่าๆมาดูว่าจะได้สัก กี่ขวัก นะครับวันนี้ ครับวันนี้น้องพรก็กำลัง นับนะครับว่าจะได้สัก กี่มูลกี่โจ้ กี่ฝัก นะครับ วันก่อน ก็มาขึ้น ให้ทีหนึ่งแล้ววันก่อนก็ได้ไป สองร้อยยี่สิบ ใช้เวลาสัก ชั่วโมงกว่าๆวันนี้ใช้เวลา สัก ครึ่งชั่วโมงกว่าๆน่าจะได้นะครับ เป็นอาหารอดิเรกนะครับอาหารเสริม ยามว่างจาก สิทธิ์งานหลัก ของเขาการกรีดยางนะครับ ถ้าถามน้องเขาเขาบอกว่า เขาก็ทำเรื่อยๆครับวันสัก สองร้อยสามร้อยสามร้อย สี่ร้อยห้าร้อยแล้วแต่นะครับ เฉลี่ยแล้วก็ได้ประมาณสัก วันสามร้อย ไม่ทำนะครับน้องก็ทำเอาวันที่ได้มาก มาเจือวันที่ได้น้อยวันที่ได้น้อย เจือวันที่ได้มากได้น้อยมาเฉลี่ย นะครับเป็นงานยามว่างนะครับพอได้ค่ากับข้าว นะครับ เลี้ยงสมาชิก ในครัวเรือน ไม่เลือกงานไม่ยากจน นะครับ ไม่มีคนจนในหมู่คนขยัน ครับวันนี้น้องก็ได้นับโทแล้วได้ ร้อยห้าฝัก ร้อยห้า ห้าฝัก ถ้าคิดเป็นเงินก็ร้อยห้าบาท แต่น้องก็เอาหนึ่งร้อยวันก่อนมาขึ้นไป วันก่อนนู้นสองร้อยสาม ก็น้องก็ไปสองร้อยยี่ วันนี้นะครับ ถือว่าเป็นการ เขาเรียกว่า ช่างแบบบอกปากนะครับ ขาดเหลือบ้างเล็กๆน้อยๆ ก็ว่ากันไปครับ ส่วนตัว ส่วนต่อ ก็แบ่งปันกันครับให้น้องไปกินบ้างนะครับ เล็กๆน้อยๆว่ากันไป ถือว่าไม่ใช่เป็นการ ช่าง โดยตรงนะครับถือว่าเป็นการช่วยเหลือกันนะครับ สำหรับ คลิปนี้ เอา เอา เจ้าของสวนจ่ายตังค์แล้วนะครับวันนี้ สำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณน้อง จัมบู คนหล่อ นะครับ บ้านทุ่งกาแล้วก็น้องปอน นะครับคนหล่อนะครับอยู่บ้านทุ่งกาสำหรับคลิปนี้ ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพี่น้อง